KITTIMA นะคะกว้างนอกค่ะ ตอนแรกเนี่ยเรียนทางด้าน บริหาร Business Management ก่อน หลังจากที่ทำงานแบรนด์ได้หนึ่งปีลาออกจากงานแล้วก็เปลี่ยนสายเลยไปเรียนทางด้านแฟชั่น ตอนที่ออกเนี่ยเจ้านายบอกเธอบ้าไปแล้ว เพราะจริงๆเป็นคนที่ชอบ ทางด้านแฟชั่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ชอบงานศิลปะ และที่จำได้ติดตามก็คือ cover Vogue ยู เอส เอ ชุดวาเลนติโนสีแดง อันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องมาอิตาลีคือด้วยความที่เราตั้งใจวาเลนติโนไงก็เลยตัดสินใจเลือกที่ NABA วันที่ขึ้นเครื่องนะบอกกับตัวเองเราไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองเราจะไม่กลับเมืองไทยเป็น goal อย่างหนึ่งทำให้แบบการไปของเรามันมีเป้าหมายหลังจากนั้นก็เลยไปเริ่มเริ่มเรียนใหม่ เป็นอ่ายาตรีที่ NABA สามปีซึ่งที่ NABA เนี่ยก็ไป set mindset ใหม่หมดเลยค่ะแล้วก็ปรับใหม่ในเรื่องของ attitude ในเรื่องของ taste ตอนที่ NABA ก็คือมีฝึกงานด้วยก็เลยได้ connection แล้วก็ได้เห็นว่าธุรกิจแฟชั่นแบบ worldwide เนี่ยเขาทำงานกันยังไงตอนที่เราไปเราคิดว่าแฟชั่นเนี่ยมันก็คือแบบโอ้แบบดีไซน์ให้ผ้าสวยๆจบแต่จริงแล้วแฟชั่นมันเป็น part หนึ่งของ art ค่ะดังนั้นปีแรกเนี่ยคือจะงงมากด้วยความที่แบบว่าเราโตมากับ materialism เราจะเน้น buy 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 แต่พอเราไปอยู่ที่นั่นเราจะต้องเริ่มคิดการสร้างละการสร้างงานการ create และสิ่งที่ชอบจาก NABA NABA สอนให้พี่รู้จักคำว่า process process นี่แหละคือตัวสำคัญที่ทำให้เกิดไอเดียและสิ่งที่ได้จาก NABA ก็คือในเรื่องของ taste ของความเป็นอิตาเลียนค่ะ เรื่องการ match สีเขาละลายเราอะความชอบของเราละลายสิ่งที่เราเคยเห็นสิ่งที่เราเคยมองแล้วมันมันเปลี่ยนการมองงานของเราไปเลย พอใกล้จะจบ NABA ก็คือ plan เรียนต่อ Domus มีอ่าคลาสที่เรียกว่าอ่า Luxury Management คอร์สน่าสนใจด้วยเพราะมันมีโอกาสได้ร่วมงานโปรเจกต์ทำกับ Gucci Vogue Montblanc Valentino Versace คือพูดง่ายคือต้องเรียน <laughs> คือต้องเรียน Luxury Management เพื่อที่จะเข้าใจว่า Luxury คืออะไร การสร้าง Product ให้มีความเป็น High Quality High Image ต้องทำยังไงที่ Domus จะได้ในเรื่องของการ turn design become business อ่าแล้วก็ทำยังไงให้มันแบบว่าขายได้จริงคือที่ Domus ต้องยอมรับว่าเรียนหนักมากอ่าค่อนข้างสนุกอ่ะชอบ enjoy มากเพราะว่าตอนนั้นได้ร่วมทำงานกับบริษัท Gucci ด้วยตอนนั้นก็คือทำในเรื่องของอ่า digital marketing นะคะอย่างของ Valentino เนี่ยเรื่องของ collection capsule collection เลยแล้วก็Montblanc ในเรื่องของทำ display ในเรื่องของ pop up ค่ะแล้วก็ Versace การ develop jewelry และสิ่งที่สำคัญที่ได้ก็คือการได้แบบรู้จักเพื่อนที่มาจากหลายๆประเทศทั่วโลกมันเหมือนได้แลกเปลี่ยนได้แบบว่าไอเดียความคิดหลายๆอย่างนะคะ ก่อนจะเปิดแบรนด์ตัวเองเนี่ยอย่างน้อยคนต้องมีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยปีหรือสองปีก่อนให้เห็นว่ามันมีลู่ทางยังไงที่จะบอกว่าสร้างแบรนด์ที่อิตาลียากมากจริงแต่พี่มองว่าทุกคนอ่าสามารถแบบว่าทำได้หมดแหละตอนนั้นที่อ่าทำแบรนด์ สองพันสิบห้า ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าเอ้ยแบบว่ามันมีแต่โทนครึมๆทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันฉูดฉาดซึ่งเราก็มี background ของความเป็นแบบไทยอ่ะคือเราจะมีความพลังอยู่ข้างในความเป็น happiness คือตอนนั้นอยากอยากทำอะไรที่มันแบบแตกต่างจากในตลาด ใช่เลยทำแบรนด์ Kittima ขึ้นมาโฟกัสความเป็นแบบว่า Italian style ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นอ่า Asian culture material ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าใช้เลเวลเดียวกับแบรนด์ดังๆระดับโลก high end แต่เราเป็นในราคาที่อ่า affordable โฟกัสในเรื่องของ quality ใช้งานได้นานมีโอกาสได้แบบว่าไป present item ตัวเองที่ Contemporary Museum ของมิลาน แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์อิตาเลียนที่โดน select ให้ไปโชว์ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีก็ร่วมกับ Valentino Vogue อิตาลีก็ select ให้เป็นหนึ่งใน talent ของ Vogue อิตาเลีย ยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำอยากแตกลาย product อยู่ นะคะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่เราเพิ่งเปิดโชว์รูมแล้วก็เป็น retail ของเราเองเลย ตรงติดกับโคโลเน่เลยค่ะ ใช่จะเป็นที่ที่เด็กมิลานทุกคนก็ต้องไป hang out บริเวณนั้น <laughs> การเรียนในคลาสเนี่ยโอเคคือส่วนหนึ่งในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของความรู้ แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยในเรื่องของ experience นอกห้อง สภาพแวดล้อมมันสำคัญมันมีผลต่อในเรื่องของการเรียนน่ะ โดยเฉพาะงานดีไซน์ค่ะ อันนี้เอาแค่มิลานนะคะ เพราะว่าพี่อยู่มิลาน มันเป็นเมืองที่ที่หา inspire ได้ตลอดเวลา คือมันเป็นเมืองไม่ใหญ่และเป็นเป็นเมืองไม่เล็ก แล้วคือมันเป็นเมืองที่รวมตั้งแต่ ยุค Medioevo ไปจนถึงซาลาฮาดีด เรียนที่ไหน เราก็ต้องศึกษาว่าเราชอบสไตล์ไหน ทำงานดีไซน์แล้วขายได้พี่แนะนำว่าควรต้องเป็นอิตาลีค่ะ ในเรื่องของ commercial พี่ว่าอิตาเลียนกินขาด อิตาเลียนรู้ว่าทำอะไรออกมาขายได้แล้วสวย เพราะอย่าลืมว่า accessory แบรนด์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่อย่างผลิตที่อิตาลีหมดเลย มิลาน Design Week อันดับหนึ่งของโลกก็ อยู่ที่อิตาลีก็คือเมืองมิลานนะคะ ในเรื่องของตัว งาน product เฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ อย่างทุกอย่างรวมกันที่มิลานหมด นะคะ มันก็ต้องมีคำถามแล้วว่าทำไม